อ่า Purple นะ Purple Heart นะคะ หัวใจสีม่วงเพื่อนๆ มาดูกันค่ะ เจ้า Purple Heart ตัวนี้นะคะ เอ่อ มันขึ้นอ่าอยู่ที่ โคนต้นไม้ใหญ่ ซึ่งมีอุณหภูมิที่มีความเย็นชุ่มชื้นและอุดมสมบูรณ์นะคะ ถ้าเราหาบรรยากาศที่จะปลูกบ้านแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็มีต้นไม้ล้อมรอบอย่างนี้นะคะ ก็จะดีมากๆเลยนะคะอืมอันนี้เขาดูแลดีนะคะ เป็นของกรมทางนะคะ เออเจ้า Purple Heart เนี่ยนะคะ เพื่อนๆ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ Purple Heart หรือหัวใจหัวใจทศกัณฐ์นะคะ ตัวนี้นะ เออถ้าแปลไทยนะ แต่ภาษาอังกฤษคือ Purple Heart หรือ Purple Heart นะคะ ไม่เก่งอังกฤษซะด้วยนะอ่ะดูนะคะเพื่อนๆ สีม่วงของเขานะคะ สวยงามนะคะ เป็นประโยชน์กับการคนผ่านไปผ่านมาพบเห็นนะคะอ่าฟอกอากาศนะคะ แล้วก็ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในอากาศนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยนะคะ สมบูรณ์มากเลยนะคะ เพื่อนๆอ่า ดอกดอกเขาจะถ้าเกิดสมบูรณ์แล้วหรือได้ได้หน้าหน้าเวลาของเขาแล้วเขาจะออกดอกอย่างนี้นะคะ Purple Heart นะคะ ใครสนใจต้นพันธุ์ไปปลูกนะคะ ติดต่อได้นะคะ add add ไลน์มา add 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 มาเลยค่ะ add เพื่อนมาเลย add message มาใน Facebook นะคะศรีสมนึกรวยดีนะคะ ลูกหมอเปียกนะคะ จับเส้นแผนโบราณนะคะ ช่วยเหลือคนโดยใช้สมุนไพรและ เอ่อการพัดเส้นนะคะ ให้เลือดเดิน หรือว่าแก้อาการอย่างเช่น กระดูกแตกนะคะ กระดูกร้าวจากอุบัติเหตุ หรือกระดูกหักนะเอ่อ หัวเข่าหลุดแขนหลุดนะคะ กระดูกนิ้วเท้าหลุดจากการอุบัติเหตุจากการเล่นบอลหรือ หัวเข่าสะบ้าหลุดบิดเบี้ยวจากการล้ม จากการทำงานแล้วล้มลงไปหรือว่า เออเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตล้มลงอะไรอย่างนี้นะคะ ความดันสูงอะไรอย่างนี้ คือรักษาทุกอาการว่าง่าย ๆนะคะ ไปเจอกันที่บ้านหมอเปียกนะคะน่าอ่า หมอเปียกนี่คือ บ้านหมอเปียกรวยดีนะคะ เข้า Google ไปก็เจอนะคะ เออเจ็ดสิบหกแยกสิบสี่ขีดหนึ่งขีดสองนะคะ เบอร์โทรศัพท์หมอนึกส่วนตัวคือ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก แปด นะคะ ส่วนเบอร์ของคุณพ่อนะคะ ที่ใช้ดั้งเดิมคือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม สี่ สามตัวแล้วก็สองนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม สี่ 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 สอง นะคะ อ่า หัวใจสีม่วงนะคะ Purple Heart วันนี้จบกันด้วยด้วยเอ่อหัว Purple Heart นะคะ แล้วยังไงพบกันค่ะ บ๊ายบาย